สวัสดีตอนตี 4อยู่สวีเดนจ้ะพี่น้อง ยายโสตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตี 2 กว่าๆ จ้ะ เจ้าลุกขึ้นมาอีหยังแต่เช้าแท้ยายโสว่าติว่า ว้าย เวลามาอยู่สวีเดนพี่น้อง มันปรับบ่ทันได้ได้เด้ ปรับบ่ทันได้ได้ อันตี 2 บ้านเฮาก็ส่ำ 2 โมงเช้าอยู่เมืองไทยเนาะ คือแบบว่าเฮาไปอยู่เมืองไทยโดนละบาดนี้เฮาปรับเวลายังบ่ทันได้เลย ตื่นขึ้นมากินกาแฟเสยแล้วเนาะ ตี 3 ตีอันนั้นก็ได้ ก็ซ่างหัวมันแล้ว อยู่เฮือนเจ้าของแม่นบ่ ยายโสก็มาได้ 2-3 มื้อแล้วจ้ะ 2-3 มื้อแล้วก็ไปทำงานมื้อหนึ่ง ไปทำงานมื้อหนึ่งก็หยุดอีก หยุดอีก 2-3 มื้อ ไปสตาร์ทเชิบๆ แล้ว ทำงานแล้วมื้อหนึ่ง โอ้ ไปเที่ยวได้คุ้มค่า คุ้ม จะแม่นคุ้มคักพี่น้องเอ้ย ไปงวดนี้คือว่าไปคักไปแน่ ไปเลาะคักเลาะแน่ ก็จังว่า ว่าอันกระเป๋าเงินเปลี่ยนใหม่ลายนี่เป็นหยัง <laughs> จักเลาะคักบ่เลาะคัก <laughs> เกลี้ยงตับมันละเว้ย ไปเมืองไทยก็มาดามแม่นบ่ เทิงมาดามเทิงห้วย หิ้วกระเป๋าไปโรงแรมเหมือนเขาเอิ้นอันคุณผู้หญิงพุ้นแหล้วเนาะ เอ้ย เฮาก็จกติ๊บจกหยังแม่นบ่ คุณผู้หญิงเนาะ บาดที่นี่มาเมืองนอกเขาก็มาทำงานต่อซะแล้ว บูหิมะ บูหิมะ บูนั่นเฮ็ดงานต่อซะแล้ว จักหน่อยก็ไปหาเก็บเห็ดขายเสยพุ้นแหล้วเนาะ มาดามก็ได้ จังว่าแกจังว่าไปทางไหนเนี่ย อย่าให้เงินขาดมือ เงินน่ะสำคัญ ไปสำคัญ อันสำคัญหลายแม่นเงินนี่ล่ะ คันมีเงินล่ะคือว่าไปทางไหนก็มีหน้ามีตาตั๊ว แม่นเฮาสิมาเฮ็ดอีหยังก็ซ่างอยู่เมืองนอก <laughs> สิมาล้างส้วมขัดส้วมก็ซ่าง สิไปอันเก็บเห็ด ไปตักผลไม้ ไปเฮ็ดงานงกๆ อยู่ก็ซ่าง ไปฮอดเมืองไทยแล้วเป็นคุณผู้หญิงโลดพี่น้อง อย่าให้เงินขาดมือ เพราะฉะนั้นอย่าให้เงินขาดมือ อีหยังก็สิดีเองสินะ โอ้ย กินกาแฟพี่น้องเอ้ย มาเว้าจากันภาษาชาวบ้าน บ่อยากได้อีหยังดอกจ้ะ เดี๋ยวนี้เซาอยากได้แล้ว เพราะว่าอันอายุก็หลายแล้ว บาดนี้ไปเห็นชีวิตหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อน ไปเห็น เห็นหมู่เห็นพวกรอบตัว เห็นคือว่า แต่กี้มาอยู่เมืองนอกใหม่ๆ นี่เนาะ อยากได้นั่น อยากได้นี่ อยากได้ที่หลายๆ อยากได้ที่ อยากได้ทาง อยากได้อีหยังหลายๆ อยากได้เฮือนหลังใหญ่ๆ คฤหาสน์ใหญ่ๆ อยากได้รถหรู อีหยังอีหยังแนวบ่เคยอยากได้ อยากได้ อยากมี อยากมี อยากได้ บาดที่นี่มาอยู่แล้ว คือเห็น หมู่เพิ่นเนาะหมู่มาดามทั้งหลายแหล่นี่ที่เพิ่นนั่นมาอยู่ก่อนหรือว่าเพิ่นพอได้พอมีจังซี่เพิ่นก็ไปซื้อบ้านอยู่ทะเลอยู่ภูเก็ตอยู่อีหยังหลายๆหม่องหลายๆบ่อนหม่องท่องเที่ยวแล้วก็ไปซื้อที่ซื้อทางซื้อหยังบัดโตคนบัดมาอยู่ เมืองนอก ก็ประกาศขายบ้านขายหยังก็ถมถืดไปเนาะถมเทไปเพราะว่า เฮาบ่ได้ไปอยู่เด้เฮามาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกกันว่าเราก็มาหาอยากหากินอยู่เมืองนอก หากินไปกินมามันก็เฒ่ามันก็ลืมเวลาเด้ มาตั้งแต่30ปี20กว่าปี30ปีเอาไปเอามา40 50ปี60ปีก็บ่ได้ไปอยู่เมืองไทย มาอยู่เมืองนอกจนลืมข้าวจังซี่นะ จนลืมข้าวว่า ปีนั้นผ่านไปปีนี้ผ่านไปปีนั้นเฮียนก็เฮ็ดไว้จนเก่าจนหยังจนอีหยัง มันก็บ่ได้ไปอยู่ ค่าใช้จ่ายเด้บัดนี้ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนแต่ละปีจักว่าคนรักษา บ้านจักว่าคน อันนั้นอันนี้ เอาไปเอามา มีที่มีบ้านอยู่เมืองไทยแล้วลุกทุนก็มี ค่าใช้จ่ายน่ะคือแบบว่าคันเฮาให้คนเช่าหรือว่าให้คนเช่าก็บ่ได้อีกแล้วพี่น้องเฮียนเฮาก็เก่าก็หยังอีกละ มันหลายๆอย่างหลายๆแนวผสมประสานกัน บาดที่นี่ ยายโสมาคิดเบิ่งแล้วบ่มีเอาแต่หัวมันสิหังสิมีเอาแต่สิทุกข์สิมีนั่นตัวพี่น้องหาเงินไปพอได้กินได้เที่ยวไปนี่เอา เก็บไว้แต่กินบาดเจ้าของอัน ยามหูข้อสั้นอยู่นี่ยามมาไปได้มาได้นี่ไปเที่ยวไปเที่ยวไปให้มันได้จักหน่อยมันสิย่างบ่ได้มันสิถือไม้กันเท่า จักเฮาสิตายมื้อใดเฮาก็บ่รู้แม่นบ่ อันนี้ความคิดของยายโสจ้ะพี่น้องบ่ต้องมาเอาความคิดยายโสก็ได้อันว่าพื้นยายโสคิดอยู่ตอนนี้ จักหน่อยนี่ขึ้นราคาหลัก6หลัก7ไปนี่ก็ไปทางใดมาบ่ได้เวลาเฮามันเหลือหน่อยเหลือหน่อยเหลือหน่อยเต็มที่แล้ว นะ สำหรับสิมาวางโครงการสิมาเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้สิมา ซื้อที่ซื้อทางมันหลายๆบาดนี้อายุเฮาก็ หลายแล้วบาดนี้เฮ็ดหยังก็จ้างคนเด้บาดนี้จ้างคนบาดนี้รายได้มันคุ้มค่าบ่กับเฮาจ้างคนเฮ็ดเพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้เด้แม่นบ่เฮาไปซื้อไร่ซื้อสวนเฮาก็เฮ็ดบ่ได้อันนี้บ่ได้ว่า ยายโสอย่ามาว่าอันแนะนำบ่ให้ข่อยซื้อที่ซื้อทางซื้อได้พี่น้องอันเว้าพื้นถ้าเฮาเฮ็ดได้ถ้าเฮาบริหารได้วันต่อไป ถ้าเฮาบริหารได้ ถ้าเฮาบ่มีกำลังบริหารน่ะคือมีแต่จ้างกับจ้างจังซี่ ได้บ่ทอเสีย เสียโลดเสียยายโสโลดได้บ่ทอเสียพี่น้อง มาไปอยู่เมืองไทยดีบ่ ดีดีอยู่ถ้าเฮามีเงินน่ะถ้าเฮามีเงินน่ะอย่าลืมว่าอยู่เมืองไทยน่ะซื้อกินฮอดน้ำนะคะ น้ำก็เปลืองจ้ะ ซื้อมานี่มื้อละ 4-5 แพ็คซื้อมา ห้วย มันถูกอยู่ก็จริงน้ำแต่ว่ามัน เฮาได้ซื้อบ่ซุอันซุแนวเนาะอยู่เมืองนอกนี่เฮาได้กินน้ำก๊อกเด้พี่น้องบ่ได้ซื้อน้ำกินเด้แม่นบ่ ว้ายว่าแต่เฮาอยากหิวน้ำนี่แก้วน้ำแล้วมาเปิดใส่ก๊อกกินโลดมาเขามาน้ำหุงข้าวหุงน้ำ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินกับน้ำก๊อก ลองไปอยู่เมืองไทยดูบาดนี่ว้ายมาเขาก็น้ำถังน้ำนั่นบัดนี้โอ๊ยเปลืองหลายแม่นน้ำพี่น้องเปลืองหลายแม่นน้ำอยู่เมืองไทยนั่นน่ะยายโสไปพิจารณาเบิ่งคักแล้ว น้ำก็เปลืองก็จังว่าบ่แม่นเปลืองแต่แนวอยู่แนวกินแต่ว่าถ้ามีเงินเนี่ยก็ไปอยู่ได้อยู่เนาะ เฮาก็ค่อยๆอยู่ค่อยๆใช้ค่อยๆไปเอาเนาะค่อยๆไปอย่าไปแฮงมันต่อไปอย่าไปอยู่แบบคุณหญิง <laughs> ไปคุณหญิงน่ะอยู่ได้อยู่อยู่แบบมาดามอยู่ได้อยู่แต่ว่าชั่วคราว ช่วงเฮาไปท่องเที่ยวนี่ก็บ่ได้ว่ากันเพราะว่าเฮาไปอยู่ระยะสั้น ถ้าเฮาไปอยู่ระยะยาวน่ะโอ๊ย ไปอยู่แบบมาดามนี่ไปบ่รอดไปบ่รอดพี่น้อง ตายเอดเลดเลย <laughs> ตายเอดเลดเลย หน่อยนักหน่อยหนาดอกเนาะถ้าเพิ่นได้แฟนรวยแฟนหยังก็แล้วไปอันเว้าพื้นถ้าเฮายังทำงานอยู่เมืองนอกเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าเฮาหาอยากหากินอยู่เมืองนอก ชีวิตเฮาหาอยู่หากินอยู่นี่เฮาสิไปใช้ชีวิตแบบ หรูหราอยู่เมืองไทยเฮาก็ไปบ่รอด ผู้ลางคนก็หลายคนแล้วเด้มาดามหลายคนแล้วที่ไปอยู่เมืองไทยแล้วบาดนี้กลับมาอยู่เมืองนอกนี่หลาย หลายคนแล้ว หลายแล้วที่ตัวอย่างให้เห็นเพิ่นเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังนี่ยายโสก็เข้าไปเบิ่งอยู่จ้ะ ไปอยู่เมืองไทยแล้วก็กลับมาอยู่เมืองนอกอีกผู้ลางคนอยากกลับมาก็บ่ได้กลับมา ก็มีจั่งซั้นก็มี ก็เลยมาคิดเบิ่งแล้วโอ้ยไอ้ตัวหัวมันสิ มีหยังบ่มีหยังให้พอแต่ได้กินได้เที่ยวได้ พอมีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆว่ายามเจ้าของอัน โง่คอบ่ได้น่ะพี่น้อง อย่างน้อยๆเฮาเจ็บเฮาป่วยแม่นบ่เฮาเจ็บเฮาป่วยก็ พอได้จ้างคนไปซื้ออันนั้นอันนี้มาให้กินแหน่สิว่ายายโสคิดหลายก็บ่แม่นเด้พี่น้องเฮา ต้องคิดไว้เนาะอนาคตเฮาจักสิเป็นจั่งใดจั่งซี้นะ คันมันน่ะมันตายเลยมันไคอยู่เด้นอนหลับ ไปเลยมันไคอยู่เด้ อันมาป่วยมาหยังหั่นน่ะ ซั่วสิตายคนเฮามันบ่คือกันเนาะ นี่ล่ะ เก็บไว้เก็บหยังเพื่ออนาคตเฮานำก็กินก็เล่นไปนำก็หาความสุขให้ชีวิตเฮานำจั่งซี้นะ บ่ต้องว่า ขวดโอโยโอโยไว้บ่ไปทางใดเอาแต่เงินมันก็บ่มีความหมายเด้เอาแต่เงินเก็บแต่เงินไว้บ่กินบ่ใช้บ่อิหยังนั่นบ่ให้รางวัลชีวิตเจ้าของน่ะมันก็บ่แม่น นี่แหล้วมาอยู่เมืองนอกก็บ่ได้พาย่างเลาะย่างหยังไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง <laughs> จักสิเลาะไปทางใดย่างไปทางนอกก็มืดอื้อคืออยู่ บ่าย 3นี่คือว่ามืดแล้วจ้ะ บ่าย 3นี่น้ำหมอกสลัวมืด ถ้าเฮาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งซี้ก็พอลืมมื้อลืมเว็นอยู่เมืองนอกนะ ถ้าบ่มีงานเฮ็ดนี่โอ้ยสุดสิเบื่อจ้ะอยู่เมืองนอกนะ ถ้าเฮามีงานเฮ็ดแล้วมื้อแล้วเว็นก็ ใช้ชีวิตไปกับตรงนั้น สิ้นเดือนก็เงินเดือนออกก็ไปพบปะสังสรรค์กับหมู่แหน่เป็นบางครั้งบางคราวสิ ก็ลืมมื้อลืมเว็นลืมปีลืมเดือนไป แต่ว่ายามหน้าร้อนนี่ ยามหน้าร้อนนี่บ่มีปัญหายามหน้าร้อนนี่แดดไปทางใดก็งามสวยงาม ดอกไม้ก็งามนี่แหละช่วงหน้าหนาวนี่แหละมันบ่เป็นตาอยู่ถ้าเฮาบ่มีหยังเฮ็ดน่ะ เป็นโรคซึมเศร้า <laughs> อยู่เมืองนอกนี่บอกเลยว่าเป็นโรคซึมเศร้าจ้ะ โอ้ยบ่มีหยังพี่น้องมาจังซี่ล่ะ กลับมากะ อัน ยายโสก็บ่ได้อีหยังมาหยังมากินพี่น้องมาได้อยู่แต่ว่าบ่ได้มาหลายจังซี้จักสิซื้ออีหยังมา บาดทีนี้ของสดก็เอามาบ่ได้ ของสดก็เอามาบ่ได้ได้ยินว่าเพิ่นตรวจเพิ่นหยังแต่ว่ารอบยายโสมาเนี่ยบ่เห็นผู้ใดตรวจดอกเพราะว่า เขาเจ้าว่าคันมานำสายการบินไทยนี่เขาสิเคร่งครัดว่าซั่นจักสิแม่นบ่แม่นอันนี้เขาซา ว่าเนาะ ได้ยินแต่เขาเจ้าว่า มาสายการบินไทยนี่เขาเจ้าสิเคร่งครัดพะนะว่านะคนไทยนี่เขาให้เรียงคิวอันคันถูกยามเขาตรวจว่าถ้าถูกยามเขาเจ้าบ่ตรวจก็บ่เป็นหยัง บัดนี้พอดีพวกยายโสมาต่ออยู่ ดูไบจังซี่นะ ก็เลยมันเป็นเครื่องบินต่ออยู่นี่เขาก็เลยบ่เคร่งครัดปานใดได้ยินเขาเจ้าว่าจั่งซี้ <laughs> อันนี้ ก็ได้ของแห้งแหน่ได้รสดีแหน่ได้อีหยังที่มันแห้งๆนั่นล่ะจ้ะได้อย่างละเล็กละน้อย ได้อย่างละเล็กละน้อยแล้วก็เสื้อผ้ายายโสก็ถิ่มไว้ไทย ปีหน้านี่ยังว่าพ่อใหญ่ว่าเฮาบ่ต้องซื้อน้ำหนักกระเป๋าดอกว่าซั่นว่าซื้อมากระเป๋ามันก็บ่เต็มว่าซั่นเพราะว่าเสื้อผ้าซุมสินุ่งอยู่ไทยเฮาก็ถิ่มไว้ไทยถิ่มไว้บ้านจังซี่นะ เพราะว่าเฮามาอยู่นี่เฮาก็นุ่งแต่เสื้อผ้าของ หนาๆเสื้อผ้ากันหนาวเสื้อผ้าอีหยังจังซี่นะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังมาเว้ามาโสมาคุยกันพี่น้องขอบคุณหลายๆผู้ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็ตามติดชีวิตยายโสด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า